หลวงพ่อท่านจะมอบให้นะ คัมภีร์นิวนะไปจัดสร้างพระขุนแผนนะครับนะหลวงพ่อเหิณวัดห้วงหินนะก็เนี่ยท่าน เตรียมมวลสารแล้วห่อด้วยนะพ่อนะพ่อต้องห่อด้วยใช่ไหม
ต้องบรรจุคาถา
อ๋อหลวงพ่อบรรจุคาถาใช่ไหมฮะ
บรรจุคาถา
นะมันอันนี้มวลสารอะไรพ่อ
ผงเอเจ
อ่าฮะ
จากหลวงปู่ทิม
อ่า
ยันหลวงปู่บุญผ่านหลวงปู่บุญ
ครับ
พอบุญผ่านมาถึงพ่อเหิณเนี่ย
อ๋ออยู่ในนี้ทั้งหมดเลย่
ใช เพราะคัมภีร์นิวต้องเอาของเจ๋งๆ
นะ เอาของเจ๋งๆนะโอ้ยหลวงพ่อห่ออย่างนี้แล้วมันก็ไม่เห็นด้านในพ่อ
ใช่ ห้าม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 
อ๋อห้ามใช่ไหมเพราะหลวงพ่อ
ห้าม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  ห้ามห้ามห้าม ถึงเวลาก็ถ้าเกิดจะทำก็ให้ผู้มีบารมีกอาจารย์ได้
บังคับไว้แล้ว
บอกแสนศิลป์แล้ว ผสมไป
อ๋ออ่าฮะหลวงพ่อมอบฮะพ่อฮะ
ผสมไป อิติปิโสภความือของข้าพเจ้า10 นิ้วยกขึ้นวางคิ้วข้าพเจ้าขอนมัสการขออัญเชิญสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เนื้อเกศเก่าเนื้อผมขออัญเชิญไปอินสวนพระพรหมเสด็จไปอยู่ในเบื้องบาซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์อยู่เบื้องขวาฟ้าขอเชิญมังคาได้มาเป็นน้ำลายเชิญพระพายมาเป็นลมปากขอเชิญพญานาคมาเป็นสายสังวานขอเชิญประการมาเป็นดวงใจเมื่อข้าพเจ้าจะทำการสิ่งหนึ่งสิ่งใดทั้งฝูงผีปีศาจจงอย่าได้เบียดเบียน ที่เดชและนินทาเดชะคุณครูของข้าพเจ้าอันเป็นธรรมคำพระสอนพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆมันตังมาเวหลานมายังวินาสันติโอมปลุกมหาปลุกลุกแล้วยานังครูบาจันตังแสดงปาฏิหาริย์ทั้งหมดนี้อิมังจิตเจตสิกของข้าพเจ้ามีพลังข้าพเจ้าจะทำประกันได้ก็ได้สมหวังจะมอบมวลสารให้คัมภีร์นิวเป็นธรรมวัตถุมงคลขลังศักดิ์สิทธิ์ทุกวินาทีก็ได้ดังด้วยอำนาจจิตของข้าพเจ้าอัตถังสรนังกะโลมิ วิ่ง รวยเอา สุขใดล้ำธรรมใดเลิศพรใดประเสริฐ จงบังเกิดทุกๆคนที่ดูรายการและไม่ดูรายการใน แผ่นดินนี้นั่นขอประมวลเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายซึ่งมีหลวงพ่อพุทธเจ้าซึ่งเป็นเจ้าของพระพุทธศาสนาพร้อมด้วยพระธรรมอันล้ำเลิศพระสงฆ์อันประเสริฐจงมารวมเป็นหนึ่งเดียวเป็นแก้วสารพัดนึกประทานพรให้คนที่ดูรายการนี้และคนใน แผ่นดินไทยนี้จงนิราศทุกข์นิราศโศกนิราศภัยเคราะห์เสนียดจันไรศัตรูมูมารความเดือดเนื้อร้อนใจความยากจนเข็นใจ โรคร้ายทั้งหลายแหล่ให้หมดไปจากชีวิตเราให้ชีวิตเราจงประสบพบแต่ความสุขความเจริญความรุ่งเรืองนึกถึงสิ่งหนึ่งประการใดขอให้บุญกุศลที่เรากระทำในอดีตจนถึงปัจจุบันนั้นจงมาพลังพิเศษผลักดันให้เราประสบพบในสิ่งที่เราปรารถนาตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอ ญเจริญพร